สวัสดีครับ ผม Aroon C มาฝึกพูดภาษาอังกฤษกันนะครับ ตัวอย่างประโยคก็จะมีประโยคง่ายๆคำศัพท์ง่ายๆนะครับ มีพร้อมคำแปลและคำอ่านนะครับ แล้วก็ผมก็จะอธิบายความหมายของประโยคด้วยนะครับ มาดูประโยคที่ 1 กันนะครับ There are things I have to improve. There are things I have to improve. หมายความว่ามีหลายสิ่ง things มี s นะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น รวมทั้งตัวเราเองด้วยนะครับ อันนี้ก็คือความหมายนี้ improve improve แปลว่าปรับปรุงให้ดีขึ้น ทำให้ดีขึ้น พัฒนาให้ดีขึ้นนะ รวมทั้งคือไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือตัวเราเองด้วยนะครับ มาดูประโยคที่ 2 กันนะครับ I don't have any problem with my age. I don't have any problem with my age. หมายความว่าผมหรือฉันเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องอายุของฉันนะถึงแม้ว่าฉันจะอายุมากแล้วนะครับ แต่ว่าฉันก็ได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเอง การกิน การอะไรต่างๆ การออกกำลังกาย การพักผ่อนนะฮะ ก็คือ no problem with my age age ก็คืออายุนะครับ มาดูข้อที่ 3 นะครับ His idea is reasonable. His idea is reasonable. อันนี้ก็หมายความว่าความคิดของเขาเนี่ยนะครับ สมเหตุสมผล His idea คือความคิดของเขา reasonable ก็คือมีเหตุมีผลสมเหตุสมผล ไม่ใช่คือคิดแบบไม่มีหลัก ไม่มีตรรกะ ไม่มีเหตุ ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประโยคที่ 4 นะครับ I have a career and am unemployed. I have a career and am unemployed. ก็หมายความว่าผมเนี่ยนะครับมีอาชีพนะ ไม่ได้ตกงานนะครับ เป็นคนที่มีงานทำนะ ไม่ได้ตกงาน อย่ามาว่าผมนะครับ อะไรประมาณนี้ คือบอกให้เขารู้ว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย มีงานทำนะ และเราที่สำคัญคือตอนนี้เรายังไม่ได้ตกงานครับ ต่อมาครับ ประโยคที่ 5 I must always develop myself. I must always develop myself. ก็คือ หมายความว่าผมหรือฉันเนี่ยนะต้องพัฒนาตัวเองนะอยู่ตลอด always always ก็คือตลอดนะครับ ไม่ได้นิ่งอยู่อย่างนั้นนะครับ คือทำอะไรพัฒนาตัวเองตลอดนะครับ อันนี้ก็คือเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองนะครับ มาประโยคที่ 6 นะครับ I needed support and I needed a partner. I needed support and I needed a partner. อันนี้ก็หมายความว่าผมเนี่ยต้องการคนสนับสนุนนะแล้วก็ต้องการเพื่อนร่วมงาน partner ก็คือเป็นคู่หูนะครับ partner ที่จะมาร่วมงานกันนะครับ ประโยคที่ 7 นะครับ Do you see how hard I was working? Do you see how hard I was working? อันนี้ก็หมายความว่าคุณเห็นไหม ผมเนี่ยทำงานหนักนะ how hard how hard ดูนี่หนักขนาดไหนนะครับไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็คือทำอย่างจริงจังทำหนักด้วยนะครับ how hard I was working ประโยคที่ 8 นะครับ I spent more time trying to stay here. I spent more time trying to stay here. อันนี้ก็หมายความว่า ผมหรือฉันเนี่ยต้องการที่จะใช้เวลาคือพยายามที่จะใช้เวลาอยู่ที่นี่เนี่ยให้มากขึ้นให้นานขึ้นนะครับ คือใจเนี่ยอาจจะไม่อยากอยู่แล้ว แต่ trying trying ก็คือพยายามนะครับ ที่จะอยู่ให้นานขึ้นเพื่อประโยชน์อะไรที่มันจะดีก็ว่ากันไปนะครับ ประโยคที่ 9 นะครับ How do you feel now? นะคนถามก็ถามว่า How do you feel now? คนตอบก็ตอบว่า It was so much better. It was so much better นะครับ หมายความว่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้นะครับ อาจจะมีอาการไม่ค่อยดีนะครับ ดูหน้าซีดเซียวอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนตอบก็บอกว่า เออ มันก็ดีขึ้นมากแล้วแหละ It was so much better นะครับ ก็รู้สึกดีขึ้น ดีขึ้นมากแล้ว ตอนนี้เขายังชั่วแล้ว ถ้าพูดภาษาแบบไทยๆเรานะครับ ประโยคที่ 10 นะครับ I crawled into bed last night. I crawled into bed last night นะครับ อันนี้ก็คำว่า crawl ก็คือคลานนะครับ ฉันเนี่ยคลานขึ้นเตียงนะ <laughs> เมื่อคืนเนี่ย คนที่คลานขึ้นเตียงเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 แบบ 1. คือทำงานเหนื่อยเหนื่อยมาก 2. อาจจะออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายมากไปหน่อยนะครับ เกิน limit ก็กลับมาบ้านก็โอ้โห แทบจะต้องคลานขึ้นเตียง แล้วก็อันที่ 3 นี่เยอะเลยนะครับ ก็คือดื่มมาก ดื่มมากไปหน่อย สนุกสนานกับเพื่อนนะครับ ก็เลยต้องคลานขึ้นเตียงเวลาจะนอน บางคนอาจจะไม่ต้องคลานขึ้นเตียงนะครับ นอนกับพื้นเลยนะครับ โอเคครับ ข้อที่ 11 นะครับ Everything needs me all the time. Everything needs me all the time นะอันนี้ก็หมายความว่า โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้องฉันใช่ไหม ตลอดเวลาเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นลักษณะการบ่นนะครับ บ่นเหมือนกับว่าโอ้เหนื่อยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาลงที่ฉันนะครับ ต้องฉันเท่านั้น แล้วก็ตลอดเวลาเลย คนอื่นไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ประโยคที่ 12 นะครับ ประโยคที่ 12 I was busy enough. I was busy enough นะครับ ตัวนี้ก็มีความหมายว่า ผมหรือฉันเนี่ยนะยุ่งพอแล้ว ยุ่งพอแล้ว อย่าเอางานมาสุมหัวให้ฉันอีกเลย <laughs> คือเกิดความน้อยใจแล้วนะครับ อะไรอะไรก็เอามาให้ฉัน I was busy enough นะครับ รู้สึกยุ่งมาก ยุ่งพอแล้ว พอเถอะนะครับ ต่อมานะครับ ประโยคที่ 13 นะครับ Not to mention it. Not to mention it นะครับ อันนี้ก็หมายความว่าไม่ต้องไปพูดถึง ไม่ต้องไปกล่าวถึงมันเลยนะครับ อาจจะมีคนมาเล่าอะไรให้เราฟังแล้วเราเห็นว่าโอ้มันไม่จำเป็น ไม่ต้องไปพูดถึงไม่มีสลักสำคัญอะไรนะครับ Not to mention it นะครับ ไม่ต้องไปกล่าวถึงมันนะครับ ต่อมานะครับ ประโยคที่ 14 นะครับ Hey, chill out, man. Hey, chill out, man. อันนี้ก็หมายความว่าน่าเพื่อนใจเย็นๆน่า Hey, chill out นะครับ chill out man. Man ก็คือเพื่อนนะครับ ก็พูดกับเพื่อนว่า เออน่าใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่ 15 นะครับ I don't want to guess.
What he's thinking. I don't want to guess what he's thinking นะครับ อันนี้ก็หมายความว่า ฉันไม่อยากจะไปเดาหรอกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะครับ คือรู้อยู่แล้ว หรืออาจจะทำนองว่าโอ้ฉันไม่อยากจะไปเดา คือฉันไม่อยากสนใจนั่นเองนะครับ ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ประโยคที่ 16 Listen, I just want a companion. Listen, I just want a companion. อันนี้ก็แปลว่า ฟังนะ ฉันเนี่ยต้องการแค่เพื่อนร่วมเดินทาง companion หมายความว่า friend ครับ friend นั่นเองก็คือเพื่อนนะครับ อาจจะเกิดเหตุการณ์เราเนี่ยนั่งรถไฟหรือนั่งรถอะไรก็แล้วแต่นั่งเครื่องอะไรก็แล้วแต่ไปเจอคนคนหนึ่งแล้วเกิดเขามาแสดงทำความรู้จักกับเรา แล้วก็พยายามจะจีบเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องพูดคำนี้นะครับนะว่าเออเราฉันเนี่ยเป็นแค่เพื่อนร่วมทางกับคุณเท่านั้นเอง ฉันไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ ต่อมาครับข้อที่ 17 นะครับ I was dead tired from the road. I was dead tired from the road. อันนี้ก็หมายความว่า ฉันเนี่ยรู้สึกเหนื่อยแทบตายเลยนะฮะจากท้องถนนเนี่ยก็คืออะไรครับ รถติดนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยขับรถจากที่ทำงานกลับมาบ้าน ใช้เวลา 2 ชั่วโมงเต็มๆอย่างเงี้ยพอมาถึงบ้านคนที่บ้านก็ถามว่า how are you doing หรือ are you okay นะครับ เราก็ตอบคำนี้เลยนะครับนะว่า โอ้ฉันนี่เหนื่อยแทบตายเลยนะรถติดมากบนถนนนะครับต่อมานะครับ ข้อที่ 18 Look, it's pretty much the same. Look, it's pretty much the same. อันนี้ก็หมายความว่าดูสินะสมมุติว่าเราไปกับเพื่อนสองคนนะครับ แล้วเราใส่นาฬิกาเนี่ยเป็นของแท้ แล้วไปเดินที่ตรงไหนสักที่หนึ่งเป็นอาจจะเป็นตลาดข้างถนน แล้วไปเจอยี่ห้อเดียวกันเลย เราก็บอกเพื่อนบอกว่า โอ้ดูสินะมันเหมือนกันยังกับแกะเลยเนี่ยของแท้กับของเทียมเนี่ยนะเราก็ใช้คำนี้ได้เลยนะครับ Look, it's pretty much the same นะครับ ต่อมานะครับ ประโยคที่ 19 How to make sure the driver knows the way นะครับ How to make sure the driver knows the way นะครับ อันนี้ก็หมายความว่าเราจะมั่นใจได้ขนาดไหนว่าคนขับรถเนี่ยรู้เส้นทางรู้จักทางนะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายของประโยคนี้ ส่วนมากก็จะเป็นคำพูดที่ คน อาจจะเป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย หรือเกิดความไม่แน่ใจอะไรขึ้นมาอย่างนี้ ก็พูดประโยคนี้ขึ้นมานะครับ ประโยคที่ 20 นะครับ You're really good at it. You are really good at it นะครับ ประโยคนี้แปลง่ายๆเลยก็คือ คุณเนี่ยเก่งจริงๆ really good นะครับ at it สมมุติว่า เพื่อนของเราเนี่ยโอ้โหทำกับข้าว ทำทุกอย่างกับข้าว ทุกสไตล์ อร่อยมาก ถูกปากเรามากนะครับ หรือว่าเขาชำนาญอะไรสักอย่าง เฉพาะทางที่เขาเก่ง เราก็พูดคำนี้เลย You are really good at it นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาครับประโยคที่ 21 That's so cool. That's so cool นะครับ ประโยคนี้เราก็จะได้ยินกันบ่อยนะครับ ในหนังในอะไรพวกนี้นะครับ แปลว่ามันเยี่ยม มันเยี่ยมจริงๆนะครับ ก็เป็นคำชมแบบสุดๆแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ ช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกัน นะครับ ช่วยกดไลค์กดกระดิ่ง นะครับ กดแชร์ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ ในช่องของ Aroon C ก็มี ระบบ Super Thanks นะครับ หรือ การที่ท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนเป็นสมาชิก นะครับ สมัครสมาชิกได้เริ่มต้นที่ 50 บาท นะครับ ก็สามารถทำได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ สวัสดีครับ